ลำดับที่17ผู้มีสรีระชิ้นสุดท้าย พระพุทธภาษิตอโกธนัง วัดวันตังสีละวันตัง อนุสดัง ดันตัง อันติมะสารีรังตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า เราเรียกผู้ไม่โกรธมีวัดดีมีศีลไม่มีตัณหาเครื่องให้ฟูขึ้น ฝึกตนแล้วมีสรีระชิ้นสุดท้ายว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความความโกรธคือความขัดเคืองใจเหมือนมีอะไรมาขัดอยู่ในอกในใจด้วยเหตุนี้กระมัง คนจะโกรธเมื่อมีคนมาขัดใจ วิธีไม่ให้โกรธหรือเอาชนะความโกรธก็คือความไม่โกรธ ทำอย่างไรจึงจะไม่โกรธ ท่านสอนว่าต้องใช้น้ำคือเมตตาและการให้อภัย คิดเสียว่าเขาทำไปเพราะไม่รู้ คือไม่รู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไปแบบที่พระพุทธเจ้าเป็นต้น ได้ทรงทำเป็นตัวอย่างมาแล้วมากเรื่อง ข้อว่ามีวัดดีนั้นคือเป็นผู้ได้รับการอบรมมาดีแล้วในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและกิริยามารยาทอันดีงาม รู้ที่ต่ำที่สูงที่อันควรและไม่ควรแก่ตน ข้อว่าผู้มีศีลได้แก่ มีความสำรวมในปาติโมกข์สำรวมอินทรีย์หกเลี้ยงชีพบริสุทธิ์มีปัญญาในการบริโภคปัจจัยสี่ ข้อว่าไม่มีตัณหาเครื่องให้ฟูขึ้น ความว่า โลกย่อมฟูขึ้น ดิ้นรนไปกระเสือกกระสนไปเพราะตัณหา สมดังพระพุทธภาษิตว่า ตัณหายะอุทิโตโลโกชรายะปริวาริโต มัจจุนาปิหิโตโลโกดุเคโลโกปฏิทิโต แปลว่าโลกฟูขึ้นเพราะตัณหาถูกชราแวดล้อมไว้ ถูกมัจจุราชปิดทางตั้งอยู่ในทุกข์ เมื่อละตัณหาได้ชื่อว่าได้ตัด เครื่องผูกทุกอย่าง <coughs> วงเล็บเปิดตัณหาวิปหาเนนะสับบังชินดติบันทนัง วงเล็บปิด ข้อว่าฝึกตนแล้วอธิบายว่าฝึกตนให้เป็นผู้ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิเหมือนม้าที่ฝึกดีแล้วควรแก่การงาน บุคคลที่ฝึกตนแล้วควรแก่การเคารพนับถือ ควรแก่การเคารพนับ แก่ของคำนับ ของต้อนรับของทำบุญ จิตที่ ฝึกดีแล้วควรกรรมฐาน ข้อว่ามีสรีระชิ้นสุดท้าย อันติมะสารีรัง หมายถึงพระขีณาสพผู้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปสรีระของท่านที่มีอยู่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย บุคคลเช่นนี้แหละตรัสเรียกว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณ เวฬุวันทรงปรารภพระสารีบุตรเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระสารีบุตรเถระ เช้าวันหนึ่งพระสารีบุตรพร้อมด้วยภิกษุหลายรูปรวมทั้ง พระราหุลด้วยแต่เข้าไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านนาลกะ ได้ไปยังเรือนแห่งมารดาของท่าน มารดาของพระสารีบุตรถวายอาหารไปและด่าไปด้วยทำนองว่า เมื่อไม่ได้ของที่เป็นเดนน้ำข้าวที่เป็นเดน นงเล็บของเหลือกิน ก็สมควรจะกินน้ำข้าวที่ติดอยู่หลังกระบวยในเรือนของคนอื่น ท่านสละทรัพย์80 โกฏิออกบวชท่านทำให้เราฉิบหายเสียแล้วจงบริโภคเถิด และแล้วนางได้ด่าว่า ภิกษุทั้งหลายอื่นด้วยว่า บุตรของเราถูกท่านทั้งหลายนำไปเป็นคนใช้ของตนเสียแล้วบัดนี้จงบริโภคเถิด พระเถระรับอาหารแล้วกลับสู่วิหารเวฬุวัน พระราหุลนำอาหารบิณฑบาตไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า เธอไปบิณฑบาตที่ไหนกันราหุลตรัสถาม ที่บ้านย่าพระเจ้าข้าทูลตอบ อ้อย่าพูดอย่างไรกับอุปัชฌายะของเธอบ้าง พระอุปัชฌายะของข้าพระองค์ถูกย่าด่ามากพระเจ้าข้า พระราหุลเล่าถวายว่าย่าด่าพระอุปัชฌายะอย่างไรบ้าง และอุปัชฌายะของเธอพูดอะไรบ้าง ไม่เลยพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายฟังเรื่องนั้นแล้วสรรเสริญพระสารีบุตรว่ามีคุณน่าอัศจรรย์ พระผู้มีพระภาคหมายเอาพระสารีบุตรนั่นและตรัสพระคาถาว่า เราเรียกบุคคลผู้ไม่โกรธมีวัตรดีเป็นต้น ว่าเป็นพราหมณ์มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น